สวัสดีครับวันนี้ผมเอเคไอเจชินะซึ่งวันนี้ผมมาเล่นรหัสใหม่ของผมนั่นเองครับตอนนี้รหัสใหม่ผมเลเวลสามร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันมีอะไร ตอนนี้ครับผมผมได้ผลบิ๊กมัมทุกคนโอ้ยโคตรโคตรโชคดีเมื่อกี้ผมสุ่มมาได้นะครับทุกคน ผมโคตรแบบโชคดีมากๆทุกคน อันนี้คือรหัสใหม่ของผมนะครับผมโคตรโชคดีเกือบผมดีใจมากตอนตอนนี้ผมตัดสินใจอยู่ว่าจะกินหรือไม่กินดีนะครับตัดสินใจ กินหรือไม่กินดีนะโอเคเดี๋ยวขอพิมพ์ให้ทุกคนดูก่อน เราก่อนมาหนึ่งทุกคนขอพิมพ์ก่อน OMG นะครับผมพิมพ์ว่า OMG ไปหนึ่ง อันนี้ทุกคน ขอลองพิมพ์คำว่า so นี่แล้วก็เชิญผลให้ทุกคนดูนี่โมโมหน่อยทุกคนโมโม เอ้ยมีคนอยากได้อ่ะมีคนอยากได้ เอ้ยมีคนอยากได้อ่ะกินไหมฉันจะกินผมจะกินแล้วนะทุกคนผมจะกินแล้วนะ one two three กินไหมกินไหมอ้าวเขาบอกให้เขาบอกเขาบอกให้เอาเขาบอกให้ drop ไม่ไม่เอาดีกว่าผมกินนี่กินแล้วครับน้องโอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่ทุกคนโคตรเท่เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา เล่นผลบิ๊กมัมนะครับผมจริงๆแล้วผมมีสองรหัสนะครับรหัสแรกคือเป็นรหัสเขาเรียกว่าเป็นรหัส noob รหัสที่สองเป็นรหัสเบคอนเอาไว้เล่น Blox Fruits นะครับ